สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยครับพบพี่น้องของเราอีกครับ ในงวดวันที่16เมษายน68วันนี้ครับวันที่ผมทำต้นฉบับก็เป็นวันที่14เมษายนนะครับ ผมถือโอกาสสวัสดีพี่น้องของเราทุกๆคนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องของเราที่รับชมอยู่ทุกคนจงสุขภาพแข็งแรงไร้โรคไร้ภัย ขอให้จงมีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปนะครับพี่น้องนะ มาครับ วันนี้ผมมีอะไรมาฝากครับวันนี้ผมจะมานำเสนอแบบนี้ครับ ผมจะใช้เลข10บนตรงๆชนเลขหน่วยบนตรงๆพี่น้องครับโดยผมวางหลัก10ไว้4ตัวหลักหน่วยไว้3ตัว ทั้งหมดนี้จะได้อยู่12หางตัวตรงพี่น้องครับ ใน12หางตัวตรงนี้งวดสุดท้ายจะได้เลขอะไรและจะถูกตาถูกใจพี่น้องหรือเปล่ามาเรามาดูกันครับ และต่อจากนั้นพี่น้องครับผมก็เลยมี ข้อถามพี่น้อง ผมจะมีช้อยให้พี่น้องเลือกอยู่คือตอนนี้ผมมีเลขวิ่งบนตัวเดียวอยู่2สูตร เลขวิ่งบนตัวเดียวอยู่2สูตรแล้วผมมีเลขหลักหน่วย อยู่3ตัวก็คือตัวนี้แหละพี่น้องครับคือสูตรนี้ ที่มีอยู่3ตัวแล้วถ้าผมเอาวิ่งบนตัวเดียวมาประกบกับเลขหน่วยบน3ตัวนี้ ถ้ามันไม่อยู่ไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกก็คือไม่ซ้ำกับเลขหลักหน่วยก็ผมก็จะถือโอกาสว่า มันน่าจะมาหลักสิบ มาหลักสิบหรือหลักร้อย เพราะฉะนั้นเลข วิ่งบน2ตัวนี้ผมเอามาชนหลักหน่วยบน เราจะได้3ตัวตรงอยู่แค่3หางหรือ3ตัวโต๊ดอยู่6หางเท่านั้นครับ หรือพี่น้องอยากจะให้ลงแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับหรือจะเอาวิ่งบนตัวเดียวชนกัน2สูตรก็แล้วแต่พี่น้องชอบแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกด้วยครับ มาพี่น้องครับฝากและเตือนและทีนี้มาถึงตัวสูตรและวิธีทำกันเลย ผมเตือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ลืมแล้วพี่น้องครับเตือนอีกครั้งก็แล้วกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางนั้น แค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวย มาดูสูตรที่1เลยครับวิธีทำผมให้เอา10หน่วยบนบวกกันแล้วก็ เอาผลบวกมาบวกหลักหน่วยครั้งที่3อย่างงวดวันที่17มกรามาใช้1กุมภา เป็น7บวก9ได้ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป7บวก9ได้16เอา6นี้มาบวกหลักหน่วยครั้งที่3คือ8 6บวก8เป็น14ยังไม่ใช้ครับได้14มาบวก2ได้10ได้16บวก1ได้17บวก3ได้20บวก9ได้29ได้6 7 0 9ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับผมให้ใช้หลักหมื่น หลักหมื่นบวกรหัส024เลย สูตรนี้จะมีหลักหน่วยอยู่3ตัวอย่างงวดนี้หลักหมื่นคือ0 0บวก0ได้0 0บวก2ได้2 2มาบวก4ได้6 0 2 6ถ้าเอาหลัก10 3ตัว3คูณ4 12จะได้อยู่12หางตัวตรง ถ้าใครมีเลขวิ่งเอามาตัดเอาวิ่งตัวเดียว มาดูครับงวดนี้ชนกันได้12หางผลที่ออก700 700ออกอะไรครับออก700หลัก10ก็จะถูก7ตัวนี้ครับ หลักหน่วยก็จะ ขออภัยครับหลัก10คือ0หลักหน่วยคือ0 7นี้เข้าหลักร้อย ผมจะไม่มากนะครับหลักร้อยเพราะว่าเราหาหลัก10ในสูตรนี้ มาดูงวดต่อไปครับ1กุมภาใช้16กุมภา0บวก0ได้0เอา0มาบวกหลักหน่วยครั้งที่3 0บวก4ได้4 4บวก2ได้6บวก1ได้7บวก3ได้10บวก9ได้19หลัก10งวดนี้ของเราคือ6 7 0 9ส่วนหลักหน่วยก็คือหลักหมื่นเป็น5 5บวก0ได้5 5บวก2ได้7 7บวก4ได้11จับ4ตัวนี้มาชน3ตัวนี้4 3 12ได้12หางออก3 7 7 10ในหลัก7หน่วยในหลัก7วันนี้มาแค่นี้ครับ หลักร้อยไม่มางวดนี้พี่น้องครับมาแค่10กับหน่วยที่เราทำ มาดูงวดต่อไปเลยครับ7บวก7เป็น14เอา4มาบวก2ได้16 16บวก2ได้18บวก1ได้19บวก3ได้22 22บวก9ได้31 8 9 2 1 8 9 2 1จะอยู่ในหลัก10เท่านั้นส่วนหลักหน่วยครับ หลักหมื่นคือเลข4ผมให้เอาหมื่นบวกรหัส0 2 4 4บวก0ได้4บวก2ได้6บวก4ได้10หลักหน่วยของเราคือ4 6 0และผลที่ออก8 9 4 8 9 4หลัก10คือ9หลักหน่วยคือ4หลักร้อยคือ8ตัวนี้ อ่ะตัวที่ผมวงกลมไว้ ไม่ mark จะคือเข้าหลักร้อย ส่วน mark สีไว้จะเป็น10กับหน่วยตัวเราที่หาอันนี้คือตัวแถมพี่น้องครับงวดนี้แถม7มา700งวดนี้มา894มาดูงวดต่อไปเลยครับคำนวณ1มีนาใช้16มีนา9บวก4เป็น13 3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6บวก1เป็น7บวก3เป็น10บวก9เป็น19พี่น้องครับ ได้6 7 0 9ส่วนหลักหน่วยหลักหมื่นคือ1 1บวก0ได้1 1บวก2ได้3 3บวก4ได้7หลักหน่วยคือ1 3 7เอาหลัก10มาชนหลักหน่วยได้12หางใน12หางนี้มี2ตัวบนงวดนี้ไหมออก5 6 3มี6อยู่ในหลัก10มี3อยู่ในหลักหน่วย งวดนี้ไม่แถมหลักร้อยพี่น้องครับ ถูก6 3โอเคนะครับต่อเลยพี่น้องครับ6บวก3ได้9 9มาบวก8เป็น10เป็น16 16บวก2เป็น18บวก1เป็น19บวก3เป็น22 22บวก9เป็น31ได้8 9 2 1พี่น้องครับ ซึ่งจะอยู่ในหลัก10มาดูครับหลักหน่วยได้อะไรครับหลักหมื่นคือเลข5 5บวก0ได้5บวก2ได้7 7บวก4ได้11หลักหน่วย3ตัวคือ5 7 1และผลที่ออกครับ ออก6 8 7ถูก8ในหลัก10ถูก7ในหลักหน่วย มาแค่10กับหน่วยมาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับ มาดูงวดปัจจุบันครับ8บวก7เป็น15บวก0เป็น15 15บวก2เป็น17บวก1เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก9เป็น30หลัก10ของเราวันนี้คือ7 8 1 0ส่วนหลักหน่วยครับหลักหน่วยครั้งที่หลักหมื่นครับหมื่นคือ6บวก0ได้6บวก2ได้8บวก4ได้12หลัก10ไม่มาหลักร้อยแถมนะงวดนี้จะมาแถมเราไหมหรือเปล่าพี่น้องครับจะแถมหลักร้อยมาให้ไหม อ่ะพี่น้องครับผมขอวกกลับมาดูหลักหน่วยหน่วยหนึ่งพี่น้องครับเพื่ออะไรครับเพื่อความกระชับเผื่อพี่น้องอาจจะไม่ได้ใช้หลายตัวถ้าสูตรมันเดินอย่างเก่านะ งวดนี้มันมา0ออก0 0หลักหน่วยมีแค่1 2 3 0มันมาตัวแรกเลยพี่น้องครับงวดนี้มาตัวที่1คือตัวแรก งวดที่2มาตัวที่2ตัวที่1คือ5ตัวที่2ออก7 7มันมาตัวที่2และงวดต่อมาครับมันมาตัวที่1พี่น้องครับ และมางวดต่อมาอีกมาตัวที่2และงวดต่อมาครับก็มาตัวที่2อีกที่1คือ5ที่2คือ7 ถ้ามันเดินอยู่แค่นี้มันก็จะมาแค่6กับ8พี่น้องว่ามันจะมาไหม ถ้าตามสถิติมันน่าจะกลับมา6นะผมว่าเนาะหรือจะอยู่8อีกพี่น้องครับ หรือจะอยู่8อีก แล้วถ้าเราเน้น2หางนี้เราก็จะได้แค่8หางตัวตรง และงวดนี้ผมชอบ8มาก ผมจะให้วิ่ง8งวดนี้ถ้า8มาสายที่มี8ก็มีอยู่แค่นี้พี่น้องครับ สายที่มี8อยู่มีแค่นี้อ่ะ แล้วถ้าให้3ตัวบนผมจะลองให้3ตัวบนสัก ตรงๆสักชุดหนึ่ง ไม่ใช่ชุดหนึ่งครับผมจะเน้นที่ชุดนี้พี่น้องครับเน้นที่78นี่นะ3ตัวบนตรงก็จะเป็นแบบนี้นะถ้า78อย่างเดียว078 178 278 378 478 578 678 778 878และก็978ก็จะได้อยู่10หาง ถ้า10หางนี้เลือกกระชับเข้ามาอีกครับ ผมจะเลือกตัวนี้ และก็เลือกตัวนี้ ถ้ามันมาในลักษณะนี้นะ ผมก็จะให้078และ278เป็นตัวเด่นที่สุดใน10หางนี้ ส่วน2ตัวบนผมชอบ8ผมก็ที่ติด8ก็มีอยู่แค่นี้ และแถวนี้ด้วยพี่น้องครับติด8ผมลืม8ชุด8นี้ด้วย นี่ก็จะมี6หางนี้ถ้าติด8นะ อันนี้คือการคาดการณ์พี่น้องครับโอเคพี่น้องครับ สำหรับสูตร10บนตรงๆชนหน่วยบนตรงๆได้อยู่แบบนี้ถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ก็คิดให้รอบคอบเสียก่อนครับคำนวณคือการคาดการณ์นะครับขอให้โชคดีโชคดีครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ